สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำมะเขือม่วงทอดดองกับน้ำส้มสายชูใส่ใบโอบะค่ะ ใบโอบะคือใบชิโสะเขียวที่คนญี่ปุ่นนิยมเอามาทานคู่กับเมนูประเภทเส้นต่างๆนะคะ ในช่วงหน้าร้อน และนอกจากนั้นนะคะ วันนี้กบจะใส่กระเทียมสับลงไปด้วย เป็นการเพิ่มกลิ่นให้หอมขึ้น เป็นการกระตุ้นความอยากอาหารค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่ใช้กันค่ะว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบหลักก็คือมะเขือม่วง ใบโอบะ กระเทียม พริกแห้งซอย ปรุงรสด้วยโชยู น้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็งาขาวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการปรุงน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไป คนให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วพักเครื่องปรุงทั้งหมดไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปสับกระเทียม และก็ใบโอบะเพื่อจะเอาใส่ในน้ำส้มสายชูที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ค่ะ สับกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆ ใบโอบะล้างแล้วก็ซับน้ำออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะใช้วิธีหั่นเป็นเส้นยาวๆ หรือจะสับเป็นชิ้นเล็กๆ แบบที่กบทำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หรือใครจะใช้มือฉีกเป็นชิ้นใหญ่ๆ ใส่ลงไปก็ได้ค่ะขั้นตอนต่อไปเอางาขาวใส่ลงไปในน้ำส้มสายชู แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งซอย กระเทียมที่สับไว้เมื่อกี้ แล้วก็ใบโอบะค่ะ น้ำส้มสายชูที่ปรุงไว้รสค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ กบจะเติมน้ำลงไปเพื่อเจือจางค่ะ ขั้นตอนต่อไปตัดขั้วมะเขือม่วงออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะเสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณ สองช้อนโต๊ะ เอามะเขือม่วงลงไปคลุกเคล้ากับน้ำมันให้ทั่วค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางย่างมะเขือจากส่วนเปลือกก่อนค่ะ พอส่วนเปลือกเริ่มมีสีสดขึ้นเสร็จแล้วก็พลิกเอาด้านเนื้อมะเขือลงไปย่าง ย่างจนมะเขือสุกค่ะ ผิวมะเขือก็จะมีสีน้ำตาลออกเกรียมๆแบบนี้นะคะ ปิดแก๊สแล้วก็เอามะเขือลงไปแช่ในน้ำส้มปรุงรสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ จะช่วยทำให้รสชาติของน้ำส้มสายชูที่ปรุงไว้ซึมเข้าเนื้อมะเขือได้ดีค่ะ ทำเสร็จแล้วจะกินแบบอุ่นๆร้อนๆก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะวางทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วค่อยเอาออกมากิน ใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินแบบเย็นๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ